ทุกคนหนูไปถ่ายสิ่งสิ่งหนึ่งมาแล้วหนูล้มเพราะว่าพื้นมันลื่นมาก แล้วหนูเป็นแผลหนักมากทุกคนทั้งที่แบบว่า หนูแบบมีรอยช้ำเยอะอยู่แล้วอะ มีรอยแผลเป็นมาอีกหนึ่งแอบเสียใจเล็กๆ เจ็บมากทุกคนแบบมันถลอกอะ เจ็บสุดๆไปเลย แต่ว่าติดสติกเกอร์น่ารักทำให้เราหายเจ็บ ที่มาของชื่อยูนิตนี้มันมาจากการที่ว่าฟังเพลงแล้วพี่เขาพี่ผู้กำกับพูดว่านึกถึงไซเรนแล้วเราก็นั่งหาชื่อกันเยอะมากหนูสามคนเพราะว่าเหมือนตอน Sad Cupid เขาใช้ชื่อยูนิต Sad Cupid ใช่ไหมคะ แล้วเพลงเรามันเป็น Hip Chain ซึ่งตัวเนื้อเพลงหรือว่าตัวคอนเซปต์เพลงอะพวกเราสามคนก็เป็นคนช่วยกันคิดนะคะ ว่าอยากให้เพลงออกมาเป็น feel feel นี้แล้วก็โชคดีมากๆที่แบบว่าทีมพี่กอล์ฟทำเพลงออกมาได้ตรงใจเรามากแบบ ไม่มีแก้แล้วก็ไม่มีตรงไหนที่รู้สึกขัดใจเลย เพราะว่าชอบทั้งหมดเลยค่ะทีมเต้นเราก็ได้แบบเสนอไปเหมือนกันว่าอยากอยากได้ทีมนี้ทีมนี้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ส่วนเรื่องชื่อเพลงคือเราสามคนก็มานั่งหากันว่าใช้อะไรดีเราไม่อยากใช้ชื่อยูนิตว่า Hip Chain มันตลกไปแบบว่าสวัสดีค่ะพวกเรา Hip Chain ค่ะมัน มันตลกค่ะ ก็เลยไปหา ไปนั่งหาแล้วก็ไม่ได้ชื่อสักทีเพราะรู้สึกว่าชื่อที่ชอบมันไม่มีเลยค่ะ แล้วหนูก็ไปเจอจริงๆตอนแรกอะหนูไปเจอชื่อไซเรนวิธีการสะกดไซเรนอีกแบบหนึ่งที่มันค่อนข้างแปลกแล้วก็ดีมากๆค่ะ มันก็เหมือนแบบเหมือนแบบว่าเวลาอังกฤษกับอเมริกาสะกด color ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ไซเรนก็มันมีก็มีแบบวิธีที่สะกดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จะใช้เป็นอันนั้นตอนแรก แต่ว่าเหมือนแบบพี่เขาบอกว่ามันอ่านยากมากๆ กลัวว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบว่า แล้วทุกคนอ่านแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าไซเรนแบบปกติ ซึ่งเติมเลขสามเข้าไป เพราะว่า เพราะว่า มันเป็นความแปลกใหม่ละรุ่นสามเราเกิดมากับเลขสามค่ะ ทีมแดนเซอร์ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบว่าพร้อมใจตั้งใจซ้อมตั้งใจมาเต้นมากๆค่ะ ทีมแดนเซอร์นี่มาจากทีมครูที่มาสอนเต้นเราเลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เราใช้ทีมครูนอกค่ะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าท่าเต้นมันไม่เหมือนปกติแล้วก็ไม่ค่อยเหมือน มันจะแตกต่างจาก original stage มากๆเหมือนกันค่ะทุกคน ด้วยความที่เพลงแล้วก็ท่าเต้นเราใช้แบบว่าท่าเต้นเราใช้ทีมครูนอกที่ที่เราแบบว่าเลือกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้มันเข้ากับสไตล์เพลง ท่าเต้นเต็มเพลงแบบค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างชอบมากๆเลยค่ะ มันเหมือนจะเต้นง่ายแต่จริงๆเต้นยากมากๆเลยนะคะ แบบซ้อมเยอะมาก เยอะมากๆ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 จริงๆ ซ้อมแบบ เยอะสุดๆเลยอะ ปวดเอวไม่เต้นเต็มเพลง ปวดใจมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าครูเต้นเขาก็จะแบบว่า brief ว่าต้องเต้นไปในลายและทิศทางเดียวกัน หมายถึงว่าน้ำหนัก dynamic ท่าเต้นมันจะต้องมีจะต้องชัดแล้วก็จะต้องเท่ากัน ซึ่งสไตล์การเต้นของหนูกับแพนเค้กกับพี่ป๊อปค่อนข้างต่างกันค่ะ หมายถึงว่าแพนเค้กกับพี่ป๊อปอะจะเต้นใน type เดียวกัน แน่นอนเขาอยู่ เอ็น ไฟว์ เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเต้น dynamic ท่าเต้นที่ต่างจากหนูมากๆ ซึ่งหนูก็จะต้องลดตัวเองลง แบบว่าลด dynamic ตัวเอง ลดลดแบบอะไรของตัวเองอะลงมาให้มันดูไปกับเพื่อนได้นะคะ ซึ่งยากมากๆการเต้นแบบการเต้นเบาที่ดูแข็งแรงที่ดูชัด มันยากมากๆจริงๆทุกคนหนูต้องหักห้ามใจตัวเองที่สุดในโลก แต่ถ้าเวลาเต้นคนเดียวมันก็เต้นได้ไง แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนเรื่องเรื่องความเท่ากัน เรื่องความแบบ harmonize มันค่อนข้างสำคัญนะคะ